เข้ารอบนะครับยังไม่ได้ตัดสินนะครับ หมายเลข80 46โอ้ประธานโทษครับ49ครับ49 96 72และหมายเลข16ครับ อีกครั้งนะครับ ควายเผือกรุ่นใหญ่นะครับที่เข้ารอบ5ตัวสุดท้ายนะครับมีหมายเลข80 49 96 72และหมายเลข16นะครับ
เป็นรอบที่4ครับลูกที่1หมายเลข13นะลูกที่2หมายเลข9ลูกที่3หมายเลข4ครับ
มาแล้ว ช่วยกันหน่อยนะครับ รอบคัดเลือกนะคะรอบคัดเลือกเสร็จจากรอบนี้เราจะเป็นรอบชิงชนะเลิศรุ่นจิ๋วพิเศษเลยค่ะ จะมีรอบหนึ่ง
ตัวใหญ่
คาดว่า
เดียว รอบเดียวพอ